Maybe จะยังไงฉันก็ไม่กล้าสักที ขอเป็นแบบนี้ตลอดไปแต่รักเขาครั้งเดียวก็ยังดี Iiwake Maybe
ชื่อไคล่าค่ะ เราก็อ่านไคล่า น้องมาบอกแล้วค่ะ ชื่อน้องอ่านได้สองแบบ จริงๆแบบว่าถ้าตามเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าตามความรู้สึกแรกตามที่เห็นภาษาอังกฤษแต่ก็จะรู้สึกว่า เราจะอ่านว่าไคล่า ได้คุยกับลูกค้าที่ต้องเป่ายิงฉุบด้วยยังอ๋อคุยแล้วค่ะ คุยกับน้องมีนและคุยกันว่าล่าสุดวันงานจับมือเพิ่งไปเจอกันร้านชานมแบรนด์หนึ่งอยู่ข้างล่าง แล้วแบบเพิ่งจะเจอกันเองอะค่ะ เพิ่งจะเจอกันเลย แล้วก็แบบน้องก็เลยทักมาบอกพี่นายแบบเอ้ย เราเพิ่งเจอกันเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่ค่ะว่าปีที่แล้วก็เจอ CGM น้อง CGM นะคะ ก็คือเจอน้องนีนี่ ปีนี้ก็เจอน้องมีนนะคะหรือว่าดวงฉันจะสมพงษ์กับ CGM นะ <laughs> คิดว่าคู่ไหนตึงสุดหรอ คิดว่าน่าจะเป็นคู่ของ เอาจริงๆปะหนูเป็นคนจับคู่ที่ตึงแบบเกือบทุกคู่เลยอะก็เลยรู้สึกว่าจำไม่ได้ว่าคู่ไหนบ้างนะ แต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกว่าที่จับไปคือรู้สึกว่ามันตึงเกือบทุกคู่เลยอะแล้วแบบมันเป็นการประชันที่แบบว่ามันไม่แบบมันไม่น่าจะเจอกันอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะแบบเฮ้ยแยกสายแบบแยกสายหรือกระจายอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆปะ ตั้งแต่ไลฟ์รอบที่แล้วยังไม่มีคนทายถูกเลยว่าหนูอะแต่งชุดอะไร ใช่มีน้องวีกับน้องซีตาเป็นคนจับเองใช่ค่ะ น้องวีหนูจับเหรอ อ๋อ คู่ที่แบบจำได้คือวีซีตาแพนเค้กมารีนใครอีกอะตึงๆ พี่มายูพี่เชอร์ตึง ฉันทำงานเยอะไป ฉันลืมหมดแล้วอะขอโทษนะ <laughs> ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้พักเลย <laughs> คือวันอาทิตย์จับมือวันจันทร์ไปตู้ปลา วัน27ไปตู้ปลา28สอบ N5 29 อันนี้ 29 stage น้องแพมรู้สึกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม <laughs> สอบ N5 เป็นไงบ้างคะ ก็โอเคค่ะ ทุกคนเต็มที่ค่ะ จริงๆก็บอกล่วงหน้ามาประมาณสักพักหนึ่งแหละ เมื่อวานก็ได้ดูก็รู้สึกว่าก็มีทั้งจริงๆโดยรวมก็ดีหมดเลยค่ะดีไม่ขอระบุละกันว่าแบบคนนี้คนนี้เป็นยังไง เพราะว่าอยากให้มองเป็นภาพรวมมากกว่า ก็ที่มีการสอบเพราะว่าแค่อยากแบบว่าอยากให้น้องๆได้แบบว่าได้รื้อฟื้น stage นิดนึงค่ะ ก็เลยแบบมีการสอบขึ้นมาเพื่อให้แบบน้องๆได้แบบมาซ้อมกันอีกรอบหนึ่งก็ความ N5 ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะทำงานเยอะหลงๆลืมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ไม่แย่สำหรับหนูนะ ส่วนหนูก็ซอยๆค่ะ มีข่าว theater บางยัง จริงๆวันนี้ก็ได้คุยกับพี่เฌอนะคะ แต่ไม่รู้ว่าพูดได้มากน้อยขนาดไหน แต่คิดว่าก็อาจจะเป็นช่วงไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงแบบต้องรอลุ้นอีกทีนึงประมาณเขาเรียกว่าอะไร ต้องรออัปเดตข่าวสารอีกทีน่าจะประมาณช่วงหลังสงกรานต์อะไรเงี้ย จริงๆก็คิดถึง theater แล้วนะ หรือเราจะสร้าง theater แบบหมอลำไหม blocking กว้าง blocking แบบสับเลิศนะ ฉันว่า <laughs> แบบหน้าฮ้านอะเธอมันเลิศนะ <laughs> คิดถึง theater มากๆว่าคิดถึงเหมือนกันค่ะ มีคิว cover เพลงใหม่ใหม่ใหม่บ้างยัง มีค่ะ แต่ว่ามันมีทำในโปรเจกต์บางสิ่งบางอย่างในอนาคตข้างหน้าก็เลยยังไม่ได้ลงหรือว่ายังไม่ได้ทำต่อ จริงๆเสร็จแล้วแต่ว่ามันต้องมีไปทำโปรเจกต์ในอนาคตข้างหน้าก็เลยก็ยังไม่ได้ดำเนินการต่อ theater กลางแปลงปูเสื่อดู theater งี้ปะ แกมันเลิศนะ ฉันว่ามันได้ ปูเสื่อดูอะจริง แล้วบอกเลยนะว่าอะพูดตรงๆว่าหลักๆอะถ้าพูดถึงสมาชิกของอีล่าเนี่ย หลักๆนี่คือไปจาก N5 ล้วนๆเลยแบบเกือบล้วนๆเลย มันมีความปังนะ การต่อตรงต่อตัวศิลปะ มันได้หมดบอกเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.